สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะ การไลฟ์สดใน TikTok ทุกคนเคยสังเกตไหมว่า บางคนขึ้นมานั่งไลฟ์สดใน TikTok โดยที่ไม่ได้ขายสินค้า ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเขาขึ้นมาทำอะไรกัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะของตัวเราเองนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เราขึ้นไลฟ์สดเช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ดูคลิปวิดีโอด้านบนนี้ได้เลยนะคะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะของเราที่ขึ้นมาไลฟ์สดนะคะ สาย entertain สายดนตรี เปิดเพลงรับมิตรภาพนะคะ
การขึ้นมาไลฟ์สดนะคะของครีเอเตอร์ใน TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับการสร้างรายได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไลฟ์สดเพื่อขายสินค้าแต่เปลี่ยนมาเป็นการไลฟ์สดนะคะ เขาเรียกว่าไลฟ์สดกระดานรับของขวัญนนะคะ โดยการขึ้นมานั่งไลฟ์สดในสไตล์ต่างๆที่ตัวเองถนัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนนะคะ การสอนเล่น TikTok เอ่อ การสอนรีวิวสินค้า การสอนขายของบน TikTok หรือว่าจะเป็นสาย entertain นะคะ สายร้องเพลง สายเต้นนะคะ เปิดเพลงขอเพลงหรือเป็นดีเจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนนะคะ สามารถขึ้นไลฟ์สดนะคะ แล้วเลือกหัวข้อตามที่ตัวเองถนัดได้เลย ซึ่งเป็นการไลฟ์สดสร้างรายได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ บน TikTok เขาเรียกว่ากระดานรับของขวัญนะคะ แล้วจะสร้างรายได้ได้อย่างไร ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรายได้มาจากไหน ของขวัญนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ที่ผู้ชมเข้ามานะคะ แล้วส่งให้เราไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ของขวัญชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เราจะสามารถนะคะ แปลงเป็นรายได้ของเราได้นะคะ หลังจากที่เราลงไลฟ์สดแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่เป็นสาย entertain เก่งๆนะคะ ก็สามารถเติบโตนะคะในกระดานรับของขวัญด้วยการไลฟ์สดขึ้นมานั่งรับของขวัญได้เช่นกันค่ะ บางห้องนะคะ เติบโตถึงขั้นมีผู้ชมนะคะ หลักพันหลักหมื่นเลยทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่ถนัดเรื่องการไลฟ์สดการ entertain การพูดคุยนะคะ และมีความรู้ด้านต่างๆนะคะ สามารถขึ้นมานั่งไลฟ์สดใน TikTok ได้เลย เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับการสร้างรายได้ใน TikTok ค่ะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ